สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ชาวสปป.ลาวนะคะ ชาวส่องนะคะ สมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปปี 12 นักษัตริย์ต่อนะคะ เป็นคิวของคนเกิดปีระกาค่ะ คนเกิดปีระกา อ้าวเลขเข้ามาฟังเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ได้จับพลังงานไพ่โดยรวมจากในดวงโดยรวมของ 12 ปีนักษัตริย์นะคะ ตรงนี้แล้ว ปีนี้ปีจอ ปีระกาไม่ได้ชงนะคะ มีปีจอที่ชงร่วมนะคะ ปีระกาก็ ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับปีชงที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะว่าแล้วพลังงานโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานโดยรวมปีนี้อาจารย์รู้สึกว่าคนเกิดปีระกาเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่นที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณมีก้าวไม้เท้านะ บางทีมันอาจจะเจอเรื่องอะไรที่มันทำแล้วมันติดขัดอ่ะ มันทำให้คุณไปไหนไม่ได้นะ มันเป็นปัญหา แต่เมื่อคุณต่อสู้คุณเอาจริงเอาจังกับมันนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ แล้วความสำเร็จของคุณเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ นะ กฎหมายระหว่างประเทศการส่งออกนะ หรือบริษัทอะไรที่ข้ามชาติจะมีโอกาสมีความก้าวหน้า มีการเติบโตทางธุรกิจตรงนี้นะคะ หรือใครที่อยากที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาใครอยากไปเรียนต่อไปทำงานนะ อาจจะมีโอกาสได้ไปนะคะ แต่มันอาจจะติดขัดอุปสรรคต้องล่าช้าอะไรออกไปหรือเปล่านะคะ มีก้าวไม้เท้าเข้ามานะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยอาจารย์ว่าคุณจะได้นะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะจ๊ะว่าแล้วคนเกิดปีไก่กุ๊กกุ๊กปีละกานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าเพิ่งรีบออกมานะจ๊ะใจเย็นๆ <laughs> The Fool กระโดดออกมาเลยนะคะ สมแล้วที่เป็น The Fool อยากไปอยู่ต่างประเทศนะคะ The Fool <laughs> ขอดูนะคะ ถ้าเขาแม่นจริงให้เขาออกมาอีกนะ ถ้าแม่นจริงให้ออกมา <laughs> นี่ราชินีดาบค่ะ มี Magician ว้าว <laughs> ไม่ธรรมดาเลยนะคะ Magician มานี่ความสามารถพลังศักยภาพมาเต็ม และ1ถ้วยค่ะ ต่อนะคะ 1เหรียญ 6ถ้วย อุ้ย <laughs> ความรักมา พอดูดวงจริงๆแล้วความรักมาเต็มเลยนะ 3เหรียญนะคะ ข้าวไม้เท้า มาจริงด้วย <laughs> อุปสรรคมันเยอะนิดนึงนะ 8ดาบค่ะ Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ Empress ว้าว Empress ก็ออก จักรพรรดิก็ออก 5ไม้เท้า 7เหรียญค่ะ การเงินโอเคเลยนะ เหรียญมาเยอะเหมือนกันนะคะ 4ดาบค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวตรงนี้ในช่วงปีวัวทองนะคะ ตรงนี้ไพ่จะมีผลตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ปีนี้นะคะ ถึง 4 มกราคม เอ้ย ไม่ใช่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ อันนี้อาจารย์เปลี่ยนตามปีนักษัตริย์แบบจีนนะคะ ใครที่แก้ชงแล้วไปแก้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ไม่ได้แก้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เนี่ย ถือว่าไปแก้กับเทพไทสวยเอี้ยองค์เดิมนะ องค์เดิมก็คือเป็นองค์ของปีชวดองค์ก่อนนะคะ องค์ของปีฉลูเนี่ยที่จะมาคุ้มครองไปฝากรับฝากดวงชะตากับท่าน ท่านจะคุ้มครองตลอดปี คือท่านจะเริ่มแต่ประมาณวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ปีนี้นะคะ ใครที่ <laughs> รู้ตัวว่ามีเพื่อนหรือมีใครไปแก้ก่อนนะ ก็จริงๆควรจะแก้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูบ้างว่า ในปี 64 ปีวัวทองของคุณนะคะ จนถึงตรุษจีนปีหน้าจะเป็นถึงก่อนตรุษจีนนะคะ ก่อนตรุษจีนปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวของคนเกิดปีระกานะคะ คุณเป็นราชาหรือราชินีดาบนะคะ มีเป้าหมายมีความมุ่งมั่น ดูสิพลังเด็กถือดาบ แล้วก็ราชินีหรือราชาดาบ คุณมีความมุ่งมั่นจริงๆนะ เห็นไหมไพ่ออกมาค่อนข้างตรงเลยนะคะ พลังงานของ 3 ใบโดยรวมเนี่ยออกมาตรงมากนะ มีทั้งราชินีดาบแล้วมีทั้ง9ไม้เท้านะคะแต่ The World อาจจะไม่ได้ออกนะ แต่ออกเป็นไพ่ของ Magician มาแทนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเป็นยังไง คุณมีความมุ่งมั่น คุณตั้งใจอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ บางท่านเนี่ยอยากเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานประจำ การเรียนนะคะ การศึกษาที่คุณศึกษาค้นคว้าทำวิจัยทำอะไรอยู่ หรือบางคนอยากจะทำเป็นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่ ราชินีดาบตรงนี้ขึ้นมากับ Magician นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตรงเนี้ยคุณจะพยายามใช้ความสามารถการทุ่มเทศึกษาหาความรู้จนเชี่ยวชาญจนเข้าใจกับสิ่งนั้นๆนะคะ แล้วลงมือทำ เพราะนั้นเมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญคุณรู้จริงเนี่ย เวลาที่คุณลงมือทำแล้ว คุณก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณนะคะ ปรับปรุงพลิกแพลงจนมันแบบประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เป็นที่รักเป็นที่ยอมรับกับคนอื่นๆนะ หรือคุณประสบความสำเร็จแบบมีชื่อเสียงโด่งดังเป็น The World ตัวนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครคิดที่จะทำงานใหม่ๆนะคะ ตำแหน่งงานใหม่ปุตตะของคุณเนี่ยเป็น6ถ้วยเลย จะมีคนรักคนนิยมมีคนชื่นชมนะคะ ตำแหน่งงานใหม่ของคุณ นะ แต่ในเรื่องงานประจำของคุณอาจจะมีความขัดแย้งมีอะไรการปรับต้องอาศัยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการแก้ปัญหาบ้างนะ ตาม9ไม้เท้าตรงนี้ 5 ไม้เท้าตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นปีที่คนที่ทำงานประจำอาจจะหนักเหนื่อยนะคะ หรือบางคนไปเริ่มทำธุรกิจแล้วก็เบื่อแล้วนะคะ เบื่อธุรกิจอาจจะไปได้ดี อาจจะไม่อยากทำงานประจำแล้วก็ได้นะคะ มีความคิดเซ็งๆ อาจจะแบบเหมือนอยากจะลาออกอยู่นะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณก็ยังเบื่อๆนะ ในที่ทำงานเดิมในองค์กรเดิมๆนะ หรือบางคนเบื่อในเรื่องของความรักเดิมๆด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะว่าไพ่เก้าไม้เท้ามันเป็นความหมายลักษณะอย่างนั้นนะคะ แต่บางคนก็ยังอดทนรอคอยอยู่นะคะ สี่ดาบยังรอเวลาเผื่อว่าตรงนี้มันจะ ใช้เวลาในการคลี่คลายสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาตรงนี้ให้มันดีขึ้นได้นะคะ เรื่องการงานนะ อาจจะมีติดอุปสรรคมีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ แต่การเงินของคุณอาจารย์มองว่าการเงินของคุณดีมากนะคะ ดูสิ มี7เหรียญขึ้นมาในตำแหน่งของลาภะโชคลาภ โชคลาภได้มาจากเรื่องการเงินนะคะ หรือถ้าใครอยากจะซื้ออาจารย์รู้สึกว่าอาจจะมีดวงอยู่นะ ดวงได้พอประมาณแต่อย่าเล่นเยอะนะคะ <laughs> มันไม่ได้เยอะขนาดแบบว่าเราต้องถูกแบบรางวัลที่1รางวัลที่2อะไรขนาดนั้นนะคะ อาจจะได้โชคลาภบ้างนะคะ มี1เหรียญเข้ามาอาจจะถูกแบบรางวัลเลขท้าย3ตัว5ครั้งหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ต้นทุนบุญกุศลนะ บางคนอาจจะถูก2ตัว บางคนอาจจะถูกรางวัลที่4อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ การเงินดีมาก มี7เหรียญ มี1เหรียญนะคะ มี3เหรียญนะ เพราะนั้นใครที่อยากจะทำธุรกิจทำอะไรส่วนตัวเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่ากระแสการเงินที่คุณจะทำตรงนี้ มันน่าจะมีกระแสการเงินที่ดีที่พัดเข้ามาในงานใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มทำอยู่นะคะ เผลอๆบางคนทำไปทำมารายได้เยอะกว่างานประจำด้วย <laughs> นะคะ ปีนี้เหมือนกับว่าคนที่เกิดปีระกาปีไก่ขยันมากนะ ตื่นแต่เช้าทำมาหากินเหมือนไก่นะ ตื่นแต่เช้ามาขันเลยนะคะ กว่าจะเข้านอนก็เย็นอะไรแบบนี้หากินทั้งวันนะ อาจจะมีอาชีพหลายอาชีพ เลยมีรายได้หลายทาง แล้วก็เหมือนกับ คือมันสร้างความมั่นคงให้กับฐานะความเป็นอยู่ของคุณนะ บางคนเหมือนอาจจะแบบเหมือนยกระดับขึ้นมา มีชีวิตที่แบบว่ามันดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีแบบ1เหรียญนะ ได้ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่หรืออะไรตรงนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นนะคะ มีเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ระวังนะ ปัญหาสายตานะคะ อาจจะมีการผ่าตัดต้องพักฟื้นอะไรผ่าตัดเล็กๆนะคะ ผ่าตัดในช่องท้อง ผ่าตัด อะไรอะ ช็อกโกแลตซีสต์ ผ่าตัดอะไรที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ ระวังอุบัติเหตุในที่มืดนะคะ มี8ดาบเข้ามาด้วยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูความรักให้ดีกว่า ความรักคนโสดนะ มีทั้ง1ถ้วย มีทั้ง8ดาบนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าความรักคนโสดจะเป็นยังไงนะคะ จะได้พลังของเรื่องดีๆ ด้านดีๆ หรือว่ายังไง หรือมี The World เกิดขึ้น จะได้มีแฟน เจอแฟนต่างชาติหรือเปล่า ในดวงคุณมี Magician เข้ามาด้วยนะ ขอดูซิความรักคนโสดจะเป็นยังไงคะ ว้าว Wheel of Fortune จะมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงพรหมลิขิตหรือเปล่า Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ Hangman คุณรอมานานหรือเปล่า ความรักคนโสดตรงนี้ 5เหรียญนะคะ The Fool โสดมานานแล้วนี่นา Chariot <laughs> ขออีกหนึ่งใบค่ะ 9ถ้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานของคนโสดนะคะ คุณอาจจะโสดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ บางคนเนี่ยโสดมานานนะ อาจจะเคยไปงอนง้อขอคืนดีกับคนรักเก่า แต่ว่ามันเหมือนก็ไม่แฮปปี้นะคะ ก็เลยแบบโสดต่อดีกว่านะคะ เป็น The Fool ตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะสิ้นสุดการรอคอยแล้ว เห็นไหมคะ ชีวิตโสดของคุณ The Fool กับ Hangman นะ สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดชีวิตโสดแล้ว เพราะว่ากำลังมีคนดีๆ Chariot นะ อาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้ มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ เข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกอยากจะกลับมาแบบสนใจ อยากจะกลับมารักใคร อยากจะกลับมาฝันต่ออีกครั้งในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวนะคะ 9ถ้วยดูสิ 9ถ้วยกับ1ถ้วยอ่ะ นะคะ มีโอกาสนะที่จะได้สมหวังกันอ่ะ ขอมาตามต่อซิว่าจะยังไง มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ คนเกิดปีระกา เป็นรักออนไลน์หรือเปล่านะคะ เมจิกเชียนตรงนี้กับ1ถ้วย รักออนไลน์กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ 1ดาบค่ะ 3ไม้เท้า ว้าว 10ถ้วยจริงด้วย เห็นไหมคะ เป็นปีที่คนเกิดปีระกาเนี่ยเหมือนกับจะต้องตัดสินใจนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้ว คนที่มีระยะทางแตกต่างกันเป็น The World ตรงนี้นะคะ คุณต้องตัดสินใจแล้ว เพราะว่าเขาต้องการคำตอบที่มั่นใจนะ เขาจะมาขอแต่งงานกับคุณ 10 ถ้วยตรงนี้ ว้าว เห็นไหม พรหมลิขิตมาแล้ว Wheel of Fortune นะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปของ คู่แท้พรหมลิขิต พรหมลิขิตจะส่งใครมาให้คุณนะ <laughs> อะไรนะคะ คนที่พรหมลิขิตจะส่งเขามาให้คุณนะ คลิปโรแมนติกมากนะคะ ดีงาม อย่าลืมไปดูนะจ๊ะ ใน Pick a Card นะคะ ทีนี้โอเคนะ คนโสดพบรักหวานชื่น พรหมลิขิตก็มา ได้รักกันจริงจัง แต่งงานกันคู่รักอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ ว้าวว้าวว้าวเลย ดูสิ คนที่มีคู่ ขอพลังความรักให้คนกับที่มีคู่ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีคู่ที่มีแฟนชาวต่างชาติตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนที่เขาได้มาทำตามสัญญา น่าจะมาหาคุณจะมาแต่งงานกับคุณตรงนี้นะคะ โอเค ขอดูคนที่มีคู่ที่แต่งงานแล้วดีกว่า 9เหรียญนะจ๊ะ 2ถ้วย 10เหรียญนะคะ คนมีคู่ที่แต่งงานแล้วก็โอเคนะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เห็นไหมคะ 9เหรียญเนี่ย อาจจะห่างกันบ้าง เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน หรือว่าทำงานอยู่กันคนละที่นะคะ แต่ถึงเวลาก็มาหากัน 2ถ้วยมีความรักนะคะ โอ้ยดูสิ แล้วก็ช่วยกันทำงานเก็บเงิน ทำไมเงินมาเยอะขนาดนี้คะ 9เหรียญ 10เหรียญ นะคะ หรือใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ ใครที่คบกันมานานแล้ว มีโอกาสที่ได้แต่งงานกันแล้วนะคะ บางคนอาจจะแต่งงานกันตั้งแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้แล้วก็ได้นะคะ ความรักดีงามจังเลยนะคะ คนเกิดปีระกา ขอลุ้นให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกหนึ่งสถานะนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้าง 6 ดาบค่ะ 9 ดาบ เกิดอะไรขึ้น 4 เหรียญนะคะ ช่วงนี้เหมือนกับแยกกันอยู่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เป็นช่วงพัก หรือเป็นช่วงที่ยังไงรักษาระยะห่างยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับบล็อกกันหรือว่าอะไรกันนะ แต่แบบจะห่างกันสักพักหนึ่งอะนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน มีปัญหาอะไรที่เข้ามาทำให้คุณกลุ้มใจในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ถามว่ายังรักกันอยู่ไหม 4 เหรียญน่ะ คุณก็ยังมีกันและกันอยู่กันแบบเต็ม4ห้องหัวใจกันอยู่นะคะ ขอตามต่อนะว่าจะยังไงนะคะ มันมีปัญหาอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเอง 10 ไม้เท้า มีปัญหาอะไรที่แบกกันมานานแล้วนะ ปัญหาที่มันยืดเยื้อยาวนาน มันสะสมอะนะคะ สะสมมาวันละเล็กวันละน้อยจากปัญหา1ปัญหา2ปัญหามา10ปัญหามา100ปัญหา โอ้ย ตอนนี้หนักแล้วนะคะ แบกกันไม่ไหวก็เลยต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ ยังแก้กันไม่ได้อะ 5ถ้วย มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณแบบต้องเสียน้ำตา ต้องร้องไห้ ต้องเสียใจด้วยนะคะ มันก็เลยหนักอะ อยู่กันไปแล้วทุกข์ก็เลยแบบห่างๆกันก่อนดีกว่า แต่ถามว่ายังมีความฝันร่วมกันไหม ยังมีอยู่นะคะ 7ถ้วยอะ ยังมีความหวังที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ยังมีความหวังที่จะให้รักนี้ไปต่อนะคะ ขอดูต่อแล้วจะยังไงดี มีเด็กถือดาบนะคะ 7ดาบ 8ไม้เท้า ตอนนี้ห่างกันนะใช่ไหมคะ แต่ก็ยังเป็นห่วง ก็ยังแอบส่องแอบดูคนบางคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ปากแข็ง <laughs> คนบางคนปากแข็งมากนะคะ ไม่พูดความรู้สึกที่มันตรงกับใจนะคะ เป็นห่วงแต่ไม่ยอมบอกว่าห่วงนะ เป็นห่วงแต่บอกว่าไม่ห่วง <laughs> แต่ไปแอบส่องแอบดูแอบเป็นห่วงเขานะคะ แต่เป็นคนปากแข็งนะ ตรงนี้อยากที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 8ไม้เท้า จะได้ไหม เขาก็อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะ จะได้ไหม ขอตามต่อนะ เป็นมหากาพย์ความรักเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ขอดูต่อซิจะได้ไหม Lovers ได้สิคะ ยังรักกันอยู่ หัวใจมันเรียกร้องให้กลับมาหากัน คนเกิดปีระกานะคะ กลับมาหากันแล้ว จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ไหม 7ไม้เท้าจะพยายามช่วยนะคะ ช่วยเหลือกันในการแก้ปัญหาต่างๆนะ อาจจะไม่ได้สามารถแก้ให้มันหมดไปทีเดียวนะคะ แต่ว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเป็นผลกระทบกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คุณรักกัน คุณกลับมาทำความเข้าใจกัน แล้วคุณพยายามแก้ไขนะ มันก็ถือว่ามันน่าจะหมดไปในระดับหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะว่าเมื่อคุณแก้กันปัญหากันไปแล้ว คุณอาจจะมีสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่าว่าแล้ว ไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะ ให้กับคนเกิดปีระกานะคะ ดวงโอเคอยู่นะเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอดูซิคนปีไก่ของอาจารย์ไพ่อยากบอกว่าอะไรบ้าง Adventure นะคะ เป็นช่วงชีวิตของคุณที่คุณต้องได้ทำอะไรใหม่ๆนะ เป็นช่วงที่อาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวทำตามฝันอะไรของคุณ หรือว่า คุณอาจจะมีโยกย้ายอะแฟนคุณถ้าเกิดอยู่ต่างถิ่นแดนไกลมาพาคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไปอยู่ไปสำรวจบ้านเรือนนะ ไปเรียนรู้ชีวิตใหม่ๆ เป็นการผจญภัยครั้งสำคัญในชีวิตของคุณเลยนะคะ อ่ะ ขอดูต่อก่อนนะคะ ขอต่ออีก2ใบนะ Trust your own understanding นะคะ อะไรที่คุณคิดว่ามันใช่นะ มันมีโอกาสที่คุณทำแล้วจะสำเร็จนะ ให้เชื่อในเซนส์ เชื่อในความเข้าใจของคุณนะคะ New experience is possibility เห็นไหมคะ ประสบการณ์ใหม่ๆที่สวยงาม คุณกำลังจะทำมันให้เป็นจริง มันเป็นไปได้นะคะ งานใหม่นะคะ ชีวิตใหม่นะคะ จะเป็นของคุณนะคะ คนที่เกิดปีระกา ว้าว ดีงามมากมายนะคะ อ่ะ มาต่อกันกับน้อง mermaid ค่ะ น้อง mermaid ของอาจารย์จะบอกอะไรนะคะ ให้กับพี่ๆชาวปีระกาบ้าง น้องเงือกน้อย อ่ะ ดูซิน้องเงือกน้อย Bless Change เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ดีงามนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบน่ายินดีมากๆนะคะ อะไรที่เป็นความฝันของคุณอาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปตามนั้นแล้วนะ คุณจะเหมือนกับอารมณ์แบบสร้างฝันให้เป็นจริง เพราะว่าความสามารถคุณมาเต็มอะ Magician ตัวเนี้ยนะคะ แถมดวงดีอาจจะได้มีชีวิตเปลี่ยนไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ The World ขึ้นมาเป็นพลังที่สำคัญนะคะ ในช่วงปีนี้เลย Let yourself receive นะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่ารีรอที่จะรับความช่วยเหลือดีๆตรงนี้นะคะ Accept Heaven's Help นะคะ ว้าว เป็นปีของคุณนะ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ พรหมลิขิต ความช่วยเหลือจากฟากฟ้าจากจักรวาลจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ถือว่าเป็นม้ามืดนะคะ เป็นคนที่ดวงดีอีกนักกษัตริย์หนึ่งนะคะ คนปีระกานะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็รับการช่วยเหลือจากจักรวาลจากฟากฟ้านะคะ ขอให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ปังๆเฮงๆ ความรักรุ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ